รถเข้าไม่จ้าพ่อแม่พี่น้องบอกเลยคันนี้รีโวตอนเดียวโฟวินคันนี้บอกเลยว่าเจ๋งสุดใหม่ 23,000 ปี 2020 บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็นานๆได้มาเลยนะคะใครเร็วใครได้รีบมาดูคลิปนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรีโวปี 2020 เหมือนที่บอกใหม่ 23,000 เป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นตัวนี้มี diff lock ในตัวก็คือยอดนิยมนะคะชาวสวนนะคะฟันใจชาวสวนตอบโจทย์มากๆตามหากันเยอะในส่วนของ Revo 4น้องเอได้มานะแต่ว่าก็ปล่อยเร็วเพราะฉะนั้นใครดู Revo 4อยู่แคบมาแหลกคลิปนี้ให้จบโฉมหน้าไฟหน้าก็คือรุ่นนี้ก็เหมือนทุกโฉมที่เราปล่อยไปนะไฟเราก็เช็คให้อันนี้ก็คือไฟเจ๋งๆแจ๋วๆใส่ๆแบบนี้ก็คือไม่ไหวเป็นคนแก่วัยรุ่นก็คือโคมไฟเขาใหญ่โตเลยได้ไกลล้อของบริษัทเราก็คือใส่ในส่วนของล้อลูกโมให้นะคะเฉพาะชุดล้อก็30,000ว่าอยู่แล้วยางหน้าจุกๆวิ่งในป่าปั๊มนี่บอกเลยว่าไม่สะเทือนวงการปั๊มทุกอะไรก็ได้สำหรับโฟวินทุกไส้ทำบอไส้นี่บอกเลยว่าเดือนที่แล้วลูกค้าพาทำบอไส้นี่เมาไปเจ้าเดียว3 คันเพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้คุณต้องไวด้านข้างคันนี้เป็น 2.8 นะคะ 2.8 บันไดด้านข้างนี่น้องเอใส่ให้ไหมนะคะไม่ใช่ของติดรถ ก็คือเบิกไม่ให้เลยนะคะสายเป๊นะคะส่วนรวมรถกระบะสายเป๊นะคะไม่ว่าจะล้อหรือบันไดด้านข้างกันชนล่างนี่คือของไม่หมดเลยนะคะตั้งใจให้ลูกค้านะคะใครได้ไปนี่รถเราบอกเลยว่าของไม่หนังเพ อ่ะ กันชนล่าง นี่นะคะนี่คือของไม่จริงๆนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานที่ใส่ให้ไม่ให้ลูกค้าได้ไปใช้งานได้ตอบโจทย์ถูกจุดแม็กไลเนอร์มีมาให้แล้วสภาพแม็กไลเนอร์ก็คือ 80% นะคะคือสวย ตัวรถอ่ะมาเลยตัวรถกันมั่ง ร่องรอยขีดข่วนอันนี้คือรถเดิมที่เข้ามาเลยก็มีมั่งนะสำหรับร่องรอยการใช้งานของเจ้าของเดิมพวกสเก็ตอินได้แบบนี้แต่ถ้าว่าชนนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมีไหมที่เราไม่มีตัดคอนี้ไปได้เลยเครื่องเดิมประตูเดิมกันชนเดิม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้รถชนเราไม่รับข้าวอ่ะตามมาเลยค่ะ มาเลยค่ะรถพลิกรถคว่ำดูตรงไหน โคบกระบะนะคะเม็ดอากลูกล้มเดิมโรงงานนี้นะคะก็คือสังเกตง่ายๆมันจะมีรูเล็กๆอยู่เนี่ยเม็ดอากประกบเดิมจากโรงงานนะนี่คุณมั่นใจได้หรือไม่แหละช่วงหลังกลับไปสักนิดหนึ่งว่าของเราสวยจริงไหมแนบนี่เป็นแนบเดิมโรงงานนะคะนี่โลสเปรย์เราก็ใส่ให้ครบช่วงหลังไม่สวยๆนะคะไม่ต้องกลัวว่าตีดามตีโตอะไรมานี่ เราไม่รับอยู่แล้วตรงเนี้ยเราเน้นขายออนไลน์ลูกค้ามั่นใจได้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดใดของประเทศไทยนะคะที่สำคัญซื้อกับน้องเอได้หมดทุกภาคเรามีไฟแนนซ์นะคะทั้งหมด7แบงค์สามารถฝากเซ็นได้ทุกพื้นที่รอรับรถที่บ้านถ้าไปถึงหน้าบ้านรถไม่สวยไม่ต้องเซ็นรับสัญญาไม่เกิดโอเคนะคะไปเลยค่ะ มาต่อกันที เดี๋ยวให้ดู กระจกนะคะโคตรจากโรงงานยังอยู่เลย แล้วก็ฟิล์มโตโยต้าฟิล์มเดิม ฟิล์มเดิมนะคะ ถ้าว่าในฟิล์มเสียเราก็เปลี่ยนให้ แต่ถ้าฟิล์มเดิมยังใช้งานได้ดีเราไม่เปลี่ยนเพราะว่าฟิล์มเดิมโรงงานจะเป็นของแท้ของเส้งได้ดี เดี๋ยวตามไปชมภายในกันค่ะ สำหรับภายในนะคะรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะนั่งสีดำนี่เลย เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ6 speed แล้วก็คันนี้มีปุ่มขับ four นะคะบางคนสงสัยว่าขับ four มันดูตรงไหน เพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่ได้ไปสังเกตการใช้งานต่างๆนะคะ ตามขอบ เดี๋ยวให้ดูก็ได้ค่ะว่าขอบเดิมไหม ดึงให้เลยได้เลยทุกจุดฝ้าเพดานเขาก็ยังไม่ น่าจะดึงยากสักนิดนะคะ เพิ่งมาจดเคยยังไม่ได้ดึงเลยเลย นี่ครอบเดิมโรงงานนะคะ นี่เวลาโรงงานเขาประกอบตัวชิ้นส่วน ก็คือเม็ดอากลูกลมตรงเดิมไม่มีบิดเบี้ยว ถ้ากันในพลิกมาน เวลาเขาไปดัดแปลง มันก็ไม่ตรงแบบนี้นะคะ มันจะมี เสียนรถเขารู้กันไม่ต้องพูดมากนะคะ เจ็บคอไปห้องเครื่องกันเลยค่ะ ตามมาชมห้องเครื่องปี 2020 ใหม่ 23,000วาตีล่อเมื่อดีคุยไม่มาเลยจ้า อึบนี่เลยนะคะคานด้านหน้า3ตัวหน้า เดิมไม่มีรอยขยับ นี่แต่ละจุดก็คือเดิมๆรหัสคาน RL อยู่ครบ แล้วก็ รถชนนั้นบางคนไม่ใจเล่เป็นแน่เล่ว่าอะไรตรงไหนหัวนอนนี่ ถ้ารถชนมาตรงนี้เวลาเขาเปลี่ยนอะไรมันก็คลายน็อตนี่แตกหมดเลย แต่ก็น้องเอ็นเคลือบสนิท ช่วยไปแล้ว ห้องเครื่องของ Toyota Revo ก็คือ ไม่ต้องห่วงนะคะ เครื่องนิ่ง เครื่องเงียบ เครื่องแรง ออกตัวนี้สุดๆ ยิงโฟวินแล้วไม่ต้องพูดถึงแผ่นเพจหมอกอ้อต่างๆก็คือเดิม ไม่มีรอยงัด ฝากระโปรงนี่ไม่ต้องพูดถึงแท้แน่นอน แผ่นกันความร้อนโลโก้โตโยต้าหัวนอตฝากระโปรงก็ไม่ได้ขยับ เพราะฉะนั้นตัดสินใจได้เลยในส่วนของตัวรถคันนี้ ถูกใจเลยใช่ไหมบอกเลยสนใจรถคันนี้เดือนนี้เดือนเมษาหน่อยมาพร้อมกับโปรเด็ดให้จุกๆพกมาเต็มกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นส่วนลดส่วนจอง จอง400ช่วยผ่อน6 เดือน ใครเล่คลิปนี้มาแคปหน้าจอ add ไลน์น้องเอที่เบอร์ 0945989256 บอกว่าแลยูทูบน้องเอ เดี๋ยวให้ท้ายน้ำมันฟรี3รอบไปเลย วันออก1รอบ10,000 กิโล ออกไปแล้วออกมาได้2ครั้ง 20,000 กิโลได้30,000เลยถือว่าคุ้มสุดๆแหล่คลิปนี้ให้จบรถกาสวย โปรกาดี อย่าลืมโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0945989256 มาดามเอศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้จ้า